สวัสดีครับมาแล้วนะครับกับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับมาจัดโปรนะครับมาจัดโปรรถทั้งร้านครับวันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ชมกันทุกคันนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นบ้านเทาบ้านแดงนะครับบ้านฟ้านะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่ 0918611191 นะครับวันนี้เดี๋ยวรีวิวขับให้ชมกันทุกคันเลยใครไม่ได้มาดูคลิปนี้ถือว่าพลาดนะครับมาเริ่มต้นจากคันแรกนะครับคูโบต้า B2740 นะครับมามือกล้องมาตัวนี้นะครับเป็นรถจดปี 64 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเป็นตัวเปล่านะครับพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ901 ชั่วโมงการทำงานเอาหางคืนแม่ <laughs> ราคานะครับเพียง 275,000 บาทครับตัวนี้นะครับจัดโปรลดราคาเพียง 269,000 ครับตัวนี้จัดไปคันแรกนะครับจาก 275 ลดเหลือ 269 นะครับตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมไปครับ9 เกียร์เดินหน้านะครับ3เกียร์ถอยหลังนะครับ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์จะเป็น3สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับสภาพถือว่าสวยไป โอ้โหยกล้อโชว์ด้วยตัวแรงนะครับมาคันที่2ครับตัวนี้รถสภาพเหมือนใหม่มามือกล้องมาใกล้ๆนะครับตัวนี้นะครับรถ222 ชั่วโมงการทำงานนะครับได้ชุดใบดันใหม่นะครับพร้อมกับผานพวนนะครับเนี่ยครับเดิมๆทุกจุดเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมๆทุกจุดไปช่างสีไปวันนี้อยู่กับช่างสีนะครับตัวนี้นะครับราคาเพียง 329,000 ครับตัวนี้ลดลงมาแล้วนะครับจาก 303,000 เหลือ 329,000 นะครับรุ่นนี้นะครับเรามีในสต็อก2คันนะครับรุ่นนี้เรามีในสต็อก2คันนะครับใครที่สนใจนะครับสภาพสวยๆมาคันที่3ครับนี่เอาเกียร์หน้าขึ้นเกียร์หน้าลงนะครับ 2,892 ชั่วโมงการทำงานนะครับ 2,892 ชั่วโมงการทำงานนะครับด้านหน้าแล้วก็หางครับราคาเพียง 289,000 นะครับ 289,000 ไปครับ ตัวนี้เป็นรถปี 64 นะครับรถปี 64 เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับสภาพถือว่าสวยนะครับ เป็น 32 SP นะครับ 32 SP เป็น 3218 นะครับนี่ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับคนที่มีงบน้อยมาช่างยันมาก่อนช่างยันมาก่อน ช่างยันมาก่อนนะครับ ช่างยันมาก่อน3408นะครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับ 185,000 นะครับคันนี้ 185,000 บาทนะครับไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ มีเอกสารซื้อขายให้เครื่องเกียร์ดีระบบพร้อมใช้นะครับรุ่นนี้เป็น34แรงม้านะครับไป มาช่างยันมาไอ้ช่างเบียร์มา แทรก32 SP 1รุ่นนะครับตัวนี้เป็น32 SP เป็น3208นะครับก็ตัวนี้จะเป็นหัวเหมือน36แรงรุ่นนี้จะหายากนะครับแต่ว่าใช้งานดีนะครับระบบเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับ คันนี้ 1,900 ชั่วโมงการทำงานนะครับราคาเพียง 245,000 นะครับจาก 259 นะครับเหลือ 245 ไปครับด้านหน้าพร้อมหางบุกเบิกนะครับ สีสภาพนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับมานะครับสุดหล่อของเรารออยู่บนรถแล้วเอื้อยครับเอื้อยครับนะครับวลีเอื้อยครับมาซื้อรถให้หลาแน่นะครับคันนี้นะครับเป็นคูโบต้า L3408DI นะครับเป็นเครื่องยนต์ไดเรกนะครับมันจะต่างจากคันเมื่อกี้นะครับราคาเพียง 215,000 ครับชุดแต่งเต็มนะครับหน้ากากท่อซิ่งเสาค้ำนะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับผานพวนนะครับสภาพยางหลัง 95% นะครับไปเลย อะไรนะ
บ้านแดงไม่ได้ยินเสียงได้ยินเขาไม่ได้ยินเสียง
ฮะ อ๋อเสียงขึ้นเหรอบ้านแดงไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมโอเคโอเคพูดดังๆอ่ะเซลล์ต้องพูดดังๆให้ด้วยไม่งั้นก็พากตามเลยถ้าไม่ได้ยินเสียงนะครับมา36แรงนะครับถ้าเปิดแรงไม่ได้มันหอนคุณต้องพากตามเซลล์ที่อยู่ตรงนั้นต้องพากตามด้วยนะครับเป็น36แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับตัวนี้นะครับจาก275นะครับเฮียนัทจัดให้เลยเอาไปราคาที่ 265,000 บาทพอนะครับได้สวยๆแบบนี้ยางหน้าใหม่1คู่นะครับสภาพยางหลัง 90% คุ้มๆเลยรถปี54นะครับรถปี54ไปครับ ได้ทั้งหน้ากากนะครับได้ทั้งท่อซิ่งไปพร้อมนะครับเดี๋ยวผมจัดห้อนผมก่อนห้อนผมที่ห้างนะครับ เอาออกซะ มา36เรามีอยู่หลายคันเพราะว่ายังไงนะครับผมเปิดแรงไม่ได้เปิดแรงมันหอนนะครับเซลล์ต้องพากตามนะครับ36นะครับตัวนี้เป็นตัว DT นะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับเช็คเก็บงานพร้อมใช้นะครับคันนี้จาก295นะครับรถเหลือเพียง 208,000นะครับปี54ด้วยนะครับ2ชิ้นนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ2ชิ้นเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมไป มาวันนี้จัดแบบจัดให้ชมแบบทั้งร้านนะครับจัดโชว์ทั้งร้านจัดให้ชมทั้งร้านนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ L3608DT นะครับ36แรงม้านะครับ36แรงม้านะครับ36แรงม้านะครับตัวนี้ยางใหม่4เส้น จัดไปที่ 208,000 เช่นกันนะครับคันนี้จัดไปที่ 208,000 เช่นกันนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับไปครับ รถปี54นะครับ8เกียร์หน้า8เกียร์ถอยครับ8เกียร์หน้า8เกียร์ถอยหลังครับ8เกียร์หน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับเล่มทะเบียนจังเล็กจังเล็กจอดก่อนจอดตรงนั้นเลยนะครับมา อีกหนึ่งรุ่นครับที่นาทีขึ้นต่อเลยลูก L3608 SP นะครับ36แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบ2เพลา4 wheel ครับคันนี้เช็คเก็บงานปรับสภาพใหม่เช่นกันนะครับของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับคันนี้จัดโปรให้เอาไปที่ 309,000 พอนะครับ 309,000 ไปครับได้2ชิ้นนะครับดันหน้าพร้อมกับหางนะครับดันหน้าพร้อมกับหางนะครับมา 36 ST อีก1คันนี่ช่างเบียร์บอกว่ายังเหลืออีกคันหนึ่งแล้วพี่ยังเหลืออีกคันหนึ่งใครสู้งบคันนั้นไม่ได้นะครับมาเอางบคันนี้ครับมาเอางบคันนี้นะครับราคาเพียงนะครับราคาเพียง 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับเล่มชุดโอนพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตครับ ไปเลย มาชมที่ 40 นะครับ L4018 นะครับรุ่นนี้นะครับ40 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับนี่สวยๆมือกล้องมาเจ๊มาดูใกล้ๆพาลูกค้ามาแพนดูใกล้ๆนะครับเนี่ยมาแพนดูใกล้ๆได้เลยนะครับรถสวยมากนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2561 นะครับ6161 ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับเช็คเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นะครับเปิดราคาให้แบบพิเศษสุดคุ้มเลยนะครับที่ 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาทไม่อยู่ที่ 1,800 ชั่วโมงนะครับไปเลยครับ 1,800 ชั่วโมงนะครับ มานะครับไปชม 40 ST นะครับ 40 DT เรามีแค่1คันนะครับ 40 DT เรามีแค่1คันนะครับ ST เราจะมี2คันนะครับคันนี้จะเป็นคันถูกๆนะครับคันราคาเบาๆนะครับ 379,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับพันกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง 1,800 ชั่วโมงนะครับ 1,800 ชั่วโมงอ่ะไปครับไป รุ่นนี้เป็น ST นะครับหางไม่สามารถเปลี่ยนได้นะหางไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็จะเป็นหางบุกเบิกนะครับเอาไปที่379นะครับโพสีดุดลมนะครับ 379,000 นะครับ มา สวยๆครับอีกหนึ่งคัน L4018 ST ครับ ตัวนี้นะครับคุ้มนะชุดใบดันใหม่นะครับหางใหม่นะครับเครื่องยนต์3สูบ2เพลา4 wheel รถปี65ไปลูกไปเลย เบาเบารถทั้งหลัง เบาได้เบาลูกเบาได้เบา คันนี้สวยๆนะครับสวยมากคันนี้สวยมากใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ 425,000 บาทนะครับ 425,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับอิซากิ40แสง42แรงเทอร์โบนะครับไม่ใช่40แสงนะ <laughs> ลิ้นพันแหละนะครับ42แรงเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์3สูบรุ่นนี้ไม่กักออปชั่นนะครับรถมีเทอร์โบมาให้พร้อมนะครับเป็นตัวล่าสุดเลย 1,400 ชั่วโมงนะครับคันนี้ได้หางใหม่นะได้หางใหม่เอาไปที่ราคาเพียง 320,000 บาทนะครับ 320,000 บาทไปครับไป 1,400 ชั่วโมงนะครับ 1,400 ชั่วโมงนะครับคุ้มๆเลยนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับมา อีกหนึ่งคันนะครับ47แรงนะครับในสต็อกเรามีอยู่2คันนะครับ ช่างคนหนึ่งไปเอา47มานะครับตัว DT มาเดี๋ยวตรงนั้นอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเช็คร้อยเช็คเต็มนะครับดูชุดใบดันก่อนนะครับใบมีดได้ใหม่นะครับใบมีดได้ใหม่นะครับชุดใบดันใหม่นะตัวนี้พร้อมกับหางพวนยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับไมล์ชั่วโมง 2,119 ชั่วโมงอันนี้นะครับเอาไปที่ 389,000 พอนะครับ 389,000 ไปครับถอย เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับใครสนใจคันนี้นะครับจัดโปรให้แบบราคาแบบย่อมๆเลยนะครับสำหรับ 4708 นะครับเป็นตัว DT รถปี 54 นะครับตัว DT รถปี 54 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับมาช่างยันเดินหน้ามาก่อนช่างยันเดินหน้าเข้ามาก่อนนะครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัว DT เช่นกันนะครับเดี๋ยวกำลังจะเข้าซองเพราะว่ารถเราจอดทั้งแถวหน้าแถวหลังวันนี้เรารีวิวให้ชมแบบคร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 บคุ้มๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นโซนยันม่าต่อนะครับ มา 47 DT นะครับ มามือกล้องมาดูนะครับ เข้ามาแล้วนะครับเป็น 47 DT นะครับคันนี้เราก็ใส่หน้ากากให้เหมือนกันแต่ว่าราคาคุ้มกว่านะครับ 375,000 นะครับ 375,000 เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมตัวนี้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ไปครับรถปี 54 กี่ชั่วโมงนะ 2,300 ชั่วโมงนะครับ 2,300 ชั่วโมงไป8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นรุ่นที่นิยมใช้เห็นตามท้องตลาดเยอะแยะก็จะเป็น47เป็น50นี่แหละมา50 DT นะครับของดีนะครับของดีเหลืออยู่2 3คัน4คันเหลืออยู่4คันนะครับเป็น DT 2คันแล้วก็ ST 2คันระบบใบมีดเร็วนะครับ 1,851 ชั่วโมงการทำงานนะครับไปครับยางใหม่4เส้น ตัวนี้นะครับเอาไปที่ราคา 445,000 นะ 445,000 จัดโปรเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะครับในไลฟ์ในอัปเดตสินค้าเท่านั้นนะครับ 445,000 นะครับเรื่องทะเบียนชุดโอนพร้อมยันม่ารอก่อนครับยันม่ารอก่อนครับยันม่ารอก่อนนะครับไปเอาคูโบต้าให้หมดก่อนนะครับมา 5018 DT 1คันนะครับคันนี้ราคาคุ้มนะครับราคาคุ้ม 425,000 นะครับ 425,000 ได้ยางหน้าใหม่1คู่นะครับยางหลัง 90% นะครับได้คุ้มๆครับกับไมล์ชั่วโมง 2,115 ชั่วโมงการทำงานนะครับเอาไปเพียงราคา 425,000 ไป มื้อนี้รีวิวให้เบิ่งครบทุกขั้นเด้อนะครับสนใจก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับผ่านเซลล์ได้เลยนะครับหรือว่าเข้ามาชมสินค้าได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีรถทุกคันนะครับขายเป็นเงินสดนะครับที่พูดนี้เป็นเงินสดทุกคันนะครับก็จะมีแค่ยันม่าเท่านั้นนะครับที่ผ่อนดาวได้นะครับมาดูว้าวมาจากไหนเนี่ยทำไมใส่ชุดแตกต่างกับเพื่อนเนี่ยมายางหน้าใหม่1คู่นะครับตัวนี้ยางหลัง 80% นะครับ 85% เป็น L5018 SP Kit นะครับไมล์ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ 1,536 ชั่วโมงการทำงานคันนี้นะครับให้ราคาพิเศษที่ 490,000 พอ 490,000นะครับจาก499ลดเหลือ 490,000นะครับเป็น 5018 SP คิดรถจดทะเบียนปี 64 นะครับรุ่นนี้ ติดตามมีระบบนำทางนะครับผู้ใดที่ร้อยเมียว่าไปหาไถธงไถหน้าว่าใดได้เมียจับ GPS ได้เด้อรุ่นนี้เด้อนะครับ ราคา 490,000นะครับมาอีกหนึ่งคันครับ 5018 SP นะครับตัวนี้ราคา 519,000นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับด้านหน้าพร้อมกับผานพวนนะครับเป็นผาน 246S นะครับเป็นผาน 246S นะครับคันนี้ 519,000 ไปครับพี่ไหมครับ ระวังเสาครับระวังเสาเดินหน้าก่อนนะครับระวังเสานะ คอยที่ได้เสาไม้เด้อเดินหน้าฮักซ้ายอ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โดนแล้วถูกแล้วถูกแล้ว หักขวาครับหักขวาเต็มใบเลย มันยังมันเป็นจังไหนมันเป็นจังไหน ระวังเสาครับระวังเสานะครับ ก็พรุ่งนี้ก็เสาร์นะครับพรุ่งนี้ก็เสาร์แล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ร้านเปิดปกตินะครับใครไม่ได้ไปไหนเดินทางมาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับมาชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาขึ้นกับรุ่น MU แล้วนะครับซีรีส์ M ก็จะเป็นรถรุ่นใหญ่กันแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น MU 4902นะครับอย่าลืมไปขับรุ่น M มานะรุ่น M รุ่น M จบจาก M 5000ไปเอารุ่น M มาก่อนนะครับ MU 4902 ตัวนี้เอาไปที่ 465,000 นะครับเอารุ่น M มาก่อนลูกเอารุ่น M มารุ่น M จอดเรียงอยู่โน่นเอารุ่น M มาก่อน นะครับ MU 4902 465,000 นะครับรถปี64ถอยครับถอย ไม่มีหางนะครับไม่มีหางนะ465นะครับตัวนี้นะครับไม่มีหางนะครับMU 4902 รึบ สวยๆนะครับวันนี้รีวิวให้ชมกันทุกคันนะครับเนี่ยเอารถออกจากเต็นท์ขับให้ดูกันทุกคันเลยใครซื้อรถกับเราได้รถสวยๆไปพร้อมใช้แบบนี้เลยคันนี้เพิ่มอีก10,000นะครับเพิ่มอีก10,000ได้ไมล์ชั่วโมงที่น้อยตัวนี้ไมล์ชั่วโมง 1,800 นะครับยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับคันนี้ก็จะไม่มีหางนะครับเอาไปที่ 475,000 นะครับไปครับ MU 4902 เช่นกันนะครับรถปี 6364 นะครับรถจดทะเบียนปี 6364 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ใครสนใจคันไหนแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอแล้วแอดบ้านเขียวมาด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับด้านล่างลิงก์หรือว่าเบอร์โทรที่พี่เซลเขาปักหมุดไว้ให้นะครับมา M5000 ครับเตื้อยครับ ซื้อรถไถให้ลาเนี่ย
เลยครับซื้อรถไถให้หลานแหน่
มาเด้อนะครับตัวนี้เป็น M5000 นะครับ M5000 นะครับคันนี้ 320,000นะครับ 320,000นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับรถบิ้วเก็บงานปรับสภาพใหม่สีสันพี่ๆได้ใหม่แบบสวยๆแบบนี้เลย 2,600 กว่าชั่วโมงการทำงานไปครับ2ชิ้นนะครับคันนี้ 320,000 ได้ถึงรุ่น M ไปเลยนะครับได้ถึงรุ่น M ไปเลยมามือกล้องหันกล้องมาทางนี้ทีนี้ มาดู M5000 อีกหนึ่งคันมาแล้วนะครับ เนี่ยแม่นยังเลยเนี่ยมันแม่นยังเนี่ย จอดนาน มันบ่งบอกว่าเขาอยู่กับเรานานแล้วมิฉะนั้นจงเอาเขาออกไปนะครับ คันนี้จัดโปรให้นะครับจาก3ลดจาก 350,000 มา 330,000 เอาไป 325,000 พอวันนี้นะครับ 325,000 พอนะครับกับ M5000 นะครับขายแบบว่าเอากำไรเลยพี่น้องนะครับขายเพราะให้แบ่งปันกันไม่ใช่นะครับฤดูนี่นะครับเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีครับก็ลดราคานะครับพ่อค้าขายก็ไม่ได้ว่าจะได้กำไรมากนะครับไปเลย นะครับ 2,000 กว่าชั่วโมงการทำงานนะครับรถปี 50 นะครับ M5000 SU นะครับ มาแล้วนะครับ MU 5702B มาแล้วนะครับรุ่นใหญ่เริ่มเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้นะครับอยู่นานๆหน่อยตัวนี้นะครับสีเดิมมากนะครับสีเดิมทั้งคันลูกหมากมาร์กเดิมทุกจุดนะครับยางหน้าเราได้ใหม่1คู่นะครับสภาพยางหลัง 90% นะครับพี่น้องทางฝั่งสปป.อยากได้ไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ 1,800 ชั่วโมง 595,000 วันนี้ลดให้อีก 5,000 นะครับเหลือ 590,000 นะครับเหลือ 590,000 นะครับเหลือ 590,000 ถ้วนไปครับ57 แรงม้ามาร์กเดิมๆ QC เดิมๆนะครับเนี่ย เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถจดทะเบียนปี 64 นะครับรถปี 64 เด้อนะครับ ใครงบไม่ถึง 57 นะครับมาเอา M70 นี่ M7040 นะครับ70 แรงม้านะครับด้านหน้าพร้อมกับหางรถปี 54 นะครับไมล์ชั่วโมงไม่ขึ้นตัวนี้เช็คสีเก็บสีให้ใหม่สภาพยางประมาณ 65% ทั้งหน้าทั้งหลัง เอาไปที่ 475,000 นะครับ 475,000 นะครับจาก 495 นะเหลือ 475 ไปครับไป ลดแล้วลดอีกนะตัวนี้นะครับราคาเนี่ยเราลดแล้วลดอีกนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่อยากได้รถดีๆไว้ใช้งานนะครับมา M8540 มาครับมาใกล้ๆกล้องก่อน ปึ๊บมาแล้ว รุ่นใหญ่นะครับนี่พี่น้องสปป.ลาวถ้าเข้ามาดูหยุดชมคลิปนี้ก่อนนะตัวนี้ M8540 นะครับ85 แรงม้าได้ด้านหน้าพร้อมกับหางนะครับรถเพิ่งเช็คเสร็จเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับผมให้ราคาพิเศษไปที่ 595,000 บาท 590,000 เฮ้ยไม่ใช่ 590,000 ถ้วน 590,000 ถ้วนพอนะครับคันนี้ให้ที่ 590,000 ถ้วน ได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับใบดันพร้อมกับหางบุกเบิกนะครับใบดันพร้อมกับหางบุกเบิกอุปกรณ์2ชิ้นไปเลยครับ เช็คสวยๆนะรุ่นนี้เป็นเกียร์ torque นะครับ85 แรงม้านะครับ85 แรงม้านะครับมารุ่นใหญ่นะครับ มาชมในโซนของยันม่านะครับยันม่าโซลิดนะครับตัวนี้เป็นยันม่าโซลิด S90 นะครับไม่ใช่ยันม่าโซลิด90 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางพวนปี 61 นะครับ 2,100 ชั่วโมงนะครับเอาไปที่ 489,000 ไม่ผิดนะครับราคา 489,000 ได้รุ่นใหญ่ๆคลัตช์แห้งแบบนี้ไปไว้ใช้งานเลยไปครับไป มาพี่เปิ้ลออกมาพี่เปิ้ลออกมา เขารออยู่นานแล้วครับเขารออยู่นานแล้วมา ตัวนี้นะครับเป็นยันม่านะครับ EF 725T นะครับ72แรงม้านะครับพี่เปิ้ลจบจากตรงนี้ไปจอดวนจอดตรงนู้นนะครับ เดิมๆตามสภาพนะครับเอาไปที่ 389,000 นะครับ 389,000 เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ EF 725T นะครับรถประมาณปี 60 นะครับขายเดิมๆตามสภาพคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับถ้าเก็บงานก็จะอยู่ประมาณ 420,000 นะครับไป เลยครับ คันนี้ก็จะเป็นรถที่เพิ่งเข้านะครับหลายๆท่านก็บอกว่ายังไม่ค่อยได้เห็นคลิปคันนี้สักเท่าไหร่นะครับมาพี่ไหมมา มาดูตระกูลยันม่ากันบ้างนะครับ คันนี้ผ่อนดาวได้นะครับผ่อนดาวได้นะครับสำหรับยันม่าตัวนี้นะครับตัวนี้วางดาวที่ 39,000 นะครับวางดาวที่ 39,000 ส่งนานสูงสุด ส่งนานสูงสุดที่3ปีราคาสดเท่าไหร่เซล
355ค่ะ
คันนี้355นะครับ355ยันม่า EF 514นะครับได้ด้านหน้าพร้อมกับหางบุกเบิกไปครับไป รถปี61นะครับรถปี61เบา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  ตัวแรงครับ YM 357A นะครับ รถปี64นะครับตัวนี้วางดาวเพียง 49,000 นะครับส่ง6ปีนะครับส่ง6ปีนะครับวางดาวเพียง 49,000 ส่ง6ปีราคาตัดสดที่ 450,000 นะครับราคาตัดสดที่ 450,000 นะครับ มัน455เฮียลดให้ที่ 450,000 ถ้วนไปลูกไป มาอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้ผ่อนดาวได้เช่นกันนะครับตัวนี้วางดาวได้เช่นกันนะครับตัวนี้ 34,000 วางดาว 34,000 นะครับ อุปกรณ์ ใบดันพร้อมกับผานนะครับราคาตัดสดที่ 330,000 นะครับราคาตัดสดที่ 330,000 ไปครับไป คันนี้ตัดสดนะครับไม่ได้ผ่อนนะคันนี้ตัดสดนะครับ 265,000 นะครับ 265,000 ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับยางสวยทั้ง4เส้นเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ 265,000 ไปครับไป มานะครับมาอีกหนึ่งคันครับยันมา39แรงนะครับ ราคาเยอะๆราคาย่อมๆครับตัวนี้ 255,000 บาทพอนะครับได้ยันว่าได้ยางหน้า <laughs> ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับพร้อมกับหางนะครับตัวนี้นะครับใช้งาน 4,900 ชั่วโมงนะครับแต่เครื่องเกียร์ดีเบิ้ลหน่อยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล ไปครับไป 255,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อม เดี๋ยวผมพามาชมรถเกี่ยวนะครับพี่นาทีขึ้นสตาร์ทรถเกี่ยวนะลูกไปขึ้นสตาร์ทรถเกี่ยวมาชมรถเกี่ยวนะครับสำหรับตัวรถไถเราหมดแล้วนะรถไถเราก็จะเหลือ New Holland TT 50อยู่ด้านหลังอีกหนึ่งคันพอดีกำลังเช็คอยู่นะครับคันนั้นก็จะอยู่ที่ 489,000 นะครับสำหรับ New Holland TT 50นะครับมาดูรถเกี่ยวครับมาชมรถเกี่ยวมา คันนี้จะเป็นตู้แอร์นะครับเป็น DC 70นะครับ G พัทคาบินนะครับคันนี้ 689,000 จัดโปรให้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ เอาไปที่ 679,000 นะครับ ได้สเปคสวยๆเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับเช็คจากบัญชารถเกี่ยวนะตัวนี้นะครับ กง กวักดาวซิ่งนะครับปากคอเลดคอสปริงตู้เบานะครับเสาตู้เสาคอเช็คให้ใหม่ทั้งหมดแอร์เย็นใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้นะครับเอาไปที่ 679,000 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับมาชมกันต่อไม่ได้ที่มาลูกมา มาชมกันต่ออีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวนะครับอีกหนึ่งคันเช่นกันนะครับเป็นคูโบต้า DC 70 G Plus นะครับ ตัวนี้ตัวเดิมๆธรรมดารถสวยมากนะครับเดิมทุกจุดนะครับตัวนี้รถจดปี 62 นะครับเป็นรถปี 62 นะครับราคาเพียงนะครับจาก 529,000 เหลือ 519,000 พอตัวนี้นะครับ 519,000 นะครับ มาดูอีกหนึ่งคันครับรถเกี่ยวนะครับ มาทางนี้มาทางนี้มือกล้องมาทางนี้นะครับ คันนี้เดิมๆนะครับคันนี้เดิมๆนะครับมี ปากเลดคอเลดมาให้นะครับคันนี้ 489,000 จัดโปรไปนะครับตัวนี้ 489 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับมาทางนี้ท่านใดสนใจนะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับณัฐแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับที่ 063 นะครับ 3130447 นะครับสามารถเดินทางมาดูรถได้ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดข้าราชการนะครับสามารถเดินทางมาดูรถได้เลยนะครับรถทุกคันเราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีท้ายคลิปนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากแชร์ออกไปนะครับฝากแชร์ออกไปแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ